และผู้ประกอบการรายสุดท้าย มาพร้อมกับธุรกิจบำบัดสิ่งปฏิกูลแบบครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมนพดลดาแหม่งนะครับ ชื่อเล่นชื่อลีนะครับ Operation Manager บริษัทเทนาซัพพลาย 1985 ครับ
หงนะคะ จากบริษัท เอชแอนด์อาร์ ซัพพลาย 1985 จำกัดค่ะ
shark ทุกท่านทราบหรือไม่ว่าจากสถิติของกรมควบคุมมลพิษปี 2565 หน่วยงานหรือองค์กรใดที่ถูกร้องเรียนเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำเสียมากที่สุด ใช่ครับ โรงงานอุตสาหกรรม เป็นหน่วยงานที่ถูกร้องเรียนมากที่สุด คิดเป็น 45% ของโรงงานทั้งหมด เรื่องที่ถูกร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียที่ไม่ได้คุณภาพ และไม่ได้มีการตรวจวัดค่าน้ำตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมทั้งภายในองค์กรและนอกองค์กร จากปัญหาดังกล่าว บริษัทเทศนาซัพพลาย 1985 จำกัดให้บริการเกี่ยวกับระบบบำบัดครบวงจร ถูกต้องและตรงจุด ไม่ว่าจะเป็นการสูบล้างทำความสะอาดบ่อบำบัดภายในโรงงาน ท่อต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้ดีและตรงจุดเพื่อเพิ่มอายุการทำงานของอุปกรณ์ในระบบบำบัดยืดอายุการใช้งานและประหยัดต้นทุนในการทำงาน ปัจจุบันลูกค้าของเรานะครับ มีตั้งแต่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม โครงการหมู่บ้านจัดสรร โครงการคอนโดมิเนียม รวมไปถึงบ้านเรือนร้านอาหารต่างๆนะครับ เราให้บริการครบวงจรทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาขอเงินลงทุน 5 ล้านบาทแลกกับหุ้น 10% ครับ
คุณคิดประเมินราคาสินค้าคุณยังไง
เราคิดราคาจากปริมาตรปฏิกูลหรือโคลนหรือรายละเอียดงานนะครับ ว่าต้องทำอะไรว่าเป็น confined space ไหมเป็นพื้นที่อับอากาศไหมในการทำงานครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยไหมครับว่าวิธีการทำงานของคุณมีอะไรบ้าง มีเครื่องจักรมีรถบริษัทมีคนกี่คนอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ปัจจุบันนะครับมีพนักงานนะครับทั้งสายปฏิบัติงานและออฟฟิศรวมทั้งหมด 15 คน แล้วก็วิธีการทำงานขึ้นอยู่กับปัจจัยหน้างาน ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนมากจะเป็นพื้นที่อับอากาศในการทำงาน ซึ่งต้องมีใบ certificate ในการทำงาน วิธีการทำงานครับมีรถมาดูดครับยกตัวอย่างเช่นขนของที่เป็นปฏิกูลก็ต้องมีรถมาสูบนะครับแต่รถมาสูบเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเอาคนลงไปล้างทำความสะอาดข้างล่างเพราะในระบบบำบัดนะครับมันจะมีปั๊มน้ำอยู่เพื่อเติมอากาศเพื่อเติมจุลินทรีย์เข้าไปรถไม่สามารถทำความสะอาดได้ทั้งหมดครับเราต้องใช้ manual คนนะครับที่มีความชำนาญในการทำงานลงไปทำความสะอาดครับผม
อยากทราบว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่คะ
8 เดือนล่าสุดเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ 500,000 ถึง 700,000 บาทต่อเดือนครับผม แบ่งเป็นกำไรนะครับประมาณ 20% นะครับหักต้นทุนทั้งหมด ซึ่งเป้าหมายปีนี้ที่ผมวางไว้คือลูกค้าที่จดทะเบียนนิติบุคคล100รายแต่ตอนนี้ผมทำทะลุเป้าไปแล้ว ไม่รวมงานบ้านนะครับที่ผมไม่นับร้านอาหารที่ผมไม่นับกำไร 20% เนี่ยจากที่ไม่มีรถเป็นของตัวเองต้องไปเช่ารถเดือนละประมาณเกือบ 100,000 บาทครับ
กำลังนึกว่าคุณเช่ารถนี่ต้องจริงๆต้องไปเช่าจากคู่แข่งว่าใครจะมีรถแบบนี้ถ้าไม่ใช่อาชีพนี้
ใช่ครับคู่แข่งเลยครับ ต้องไปเช่าจากคู่แข่งครับ
แล้วทำไมคู่แข่งเขาไม่ทำเองอะคะ
ถ้าพูดแบบตัวเขาอาจจะสู้ผมไม่ได้หรือเปล่า
คู่แข่งเยอะไหมครับ
คู่แข่งไม่มีองค์กรใหญ่ๆลงมาเล่นครับผมยืนยันครับ
ลงมาเล่น
ส่วนมากจะมีแต่บุคคลทั่วไปและบริการก็ไม่ได้ครบวงจรเหมือนกับที่ผมทำ
โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
ถึงแม้เรามีระบบที่ดีแล้วมันก็ต้องมีการเข้าไปล้างถูกไหมครับ
ครับ แน่นอน 100% ครับตกตะกอนครับยังไงซะพวกนี้ต่อให้ใส่จุลินทรีย์เขาก็จะตกตะกอนไปอยู่ด้านล่างหรือก็เป็นขยะแล้วก็มาอุดตันที่ระบบปั๊มน้ำซึ่งปั๊มน้ำเนี่ยตัวละหลายแสนมากครับ
โรงแรมหนึ่งหรือโรงงานหนึ่งอะครับมันมีการซื้อซ้ำเรื่อยๆไหมครับบริการอันนี้
ซื้อเรื่อยๆครับยกตัวอย่างเช่นลอกท่ออยู่ได้2ปีแล้วผม service ให้แต่กรณีของพวกระบบไขมันหรือท่อภายในอาคารคอนโดมิเนียมเนี่ยต้องทำทุก3เดือนเพราะความอุดตันมันถี่
วิธีการที่คุณทำให้คนเขารู้จักว่าเรามีอันนี้อยู่
จากปากต่อปากลูกค้าที่แนะนำกันไปครับว่าเอ้ยทำ4เจ้านี้เขาไม่ต้องมาสูบทุก3เดือนนะเขาทำแล้วรับประกันให้เป็นปีเลยแล้วก็จากออนไลน์ครับ
เวลาคน search ก็เจออย่างนี้เหรอครับ
เจอครับจากสถิติเนี่ยเดือนนึงเนี่ยมีคนเข้ามา search เว็บไซต์ของผมเนี่ยประมาณเกือบ 20,000 ครั้งครับแล้วก็จากสถิติของการ add ไลน์หรือโทรหาผมเนี่ยโทรมาต่อวันเนี่ยครับวันหนึ่งเป็น10สายครับที่โทรให้ผมไปดูหน้างาน
ฟังดูมันเหมือนเป็นธุรกิจที่เหมือนแบบติดต่อเข้ามาแล้วเราก็บอกเรามีคนแล้วเราเสนอราคา
ครับ
ทำไมเขาถึงเลือกเราไม่เลือกคู่แข่งหรือว่ามันมีมาตรฐานราคายังไงอะครับ
จริงๆแล้วราคาเนี่ยแทบไม่เป็นมาตรฐานเลยครับ ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือเป็นหลักเป็นสำคัญมากครับในการที่ผมไปดีลงานแต่ละครั้ง
ดูดแล้วคุณเอาไปทิ้งไหนอะครับ
ถ้าเป็นโคลนเลนเนี่ยครับเขาจะให้ทิ้งภายในโรงงานได้เพราะมันโคลนเลนไปสามารถไปปลูกต้นไม้ได้ครับแต่ถ้าเป็นปฏิกูลเนี่ยผมจะไปทิ้งในพื้นที่จำกัดของราชการที่ไปดีลไว้แต่มันก็มีขอบเขตในการทำงานที่จำกัดของเราเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีที่ทิ้งแล้วก็ปัจจัยอย่างที่ผมมาช้าก็คือว่าด้วยทุนในการใช้รถในการทำงานครับผม
แล้วอย่างปีที่แล้วนี่มียอดขายอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่
ปีที่แล้วนี่มียอดขายประมาณ1ล้านบาทโดยที่ไม่ได้ทำ marketing ไม่ทำโฆษณาเลยครับ
ยอดขาย1 ล้านบาท
ครับต่อปีปีนี้ต่อเดือนครับ 500,000 up ครับ
รถคันละเท่าไหร่ครับ
รถคันหนึ่งแล้วแต่ขนาดความจุจะแบ่งออกเป็นรถสูบปฏิกูลกับรถสูบโคลนนะครับซึ่งการทำงานไม่เหมือนกันมีตั้งแต่5ล้านถึง10ล้านครับ
แล้วนี่จะเอา5 ล้านไปซื้อรถคันเดียวเลยเหรอ
ไม่ซื้อรถคันเดียวครับตอนนี้ผมเอาเงินในเงินหมุนเวียนของบริษัทตอนนี้ไปดาวน์รถละ1คันแต่มันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการที่ลูกค้าที่เข้ามา
5 ล้านเนี่ยจะซื้อรถแล้วมันจะไปเพิ่มรายได้จากเดือนละ500,000เพิ่มไปเท่าไหร่
ที่ผมประเมินเบื้องต้นไม่ว่าจะงานที่หลุดไปที่เราไม่มีรถเราก็เลยสู้กับคู่แข่งเขาไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าถ้าผมมีรถ super vacuum หรือรถทำงานเนี่ยครับผมจะเพิ่มลูกค้านะครับจาก 500,000 เนี่ยเป็น 1,200,000 บาทกำไรก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 40% เลยครับ
แล้วคืนทุน3 ปีครึ่ง
ครับผม
ตลาดเนี่ยมันเหมือนกับกึ่งๆ monopoly นะเพราะทำหาคนงานก็ยากแล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้าคุณเนี่ย unlimit และสิ่งปฏิกูลเนี่ยมีทุกวันอยู่ที่บริการอย่างเดียว
รู้สึกดีใจนะคะ เห็นคุณสองคนนะคะ ช่วยกันทำมาหากินเป็นคู่ที่น่ารักมากเลยนะคะ ประทับใจค่ะ ส่วนในเรื่องของภาคธุรกิจนะคะ เรื่องนี้ค่ะ คือยุ้ยไม่ได้มีความชำนาญด้านนี้เลย สำหรับยุ้ยยุ้ยขอผ่านค่ะ
ชอบใน passion ครับแต่ว่าคิดว่าเป็นธุรกิจที่ก็ยิ่งโตก็ต้องยิ่งใช้คนเยอะนะครับคงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ผมก็ผ่านเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ demand กับ supply หรือว่าความต้องการคุณสามารถหาได้เยอะที่สุดเลยอ่ะคุณหาได้เดือนละเท่าไหร่
ถ้าผมไม่มีข้อจำกัดเดือนหนึ่งเนี่ยผมตีไว้ว่าประมาณ3 ล้านบาท
ถ้ามีคุณรถ3คันคุณจะหาได้3 ล้าน
3 ล้านครับ
12 3 36
ครับผม
พี่อยากจะ offer อย่างเงี้ย20 ล้านเป็น 40% นะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็นผมจะมีเหรียญอยู่นะ
อ๋อ
อาจารย์เชิญครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าวู่วามอย่าวู่วามอย่าวู่วามใจเย็นเย็น
อาจารย์เชิญครับอาจารย์
เริ่มจะสรุปแล้ว
อย่าแย่งสิ่งปฏิกูลกัน ทรัพย์สินคุณมีเยอะเลยนะทรัพย์สินคือสิ่งปฏิกูลทั้งหมดเลยทั่วประเทศนี่คือทรัพย์สินคุณนะ
ครับ
นั่นคืออาชีพคุณเลยล่ะ
อาจารย์นี่เป็นคนที่มองเห็นโอกาสดีจริงๆนะครับ
เหมาะสมที่จะเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่วันนี้คุณมาผิดแล้วเพราะว่าคุณ5 ล้าน 10% เนี่ยผิด คิดมาได้ยังไงนะ5 ล้านบาท 10% เท่ากับบริษัทคุณ50 ล้านบาทเลยนะ เวลาเสนอให้ shark ลงทุนเนี่ยต้องให้เห็นว่าความเหมาะสมของธุรกิจมันเป็นยังไงถ้าเกิดเอา5 ล้านบาทไป 10% เนี่ย shark ก็ถือก็ 10% 5 ล้านบาทมันไม่เหมาะสม ผมผ่าน
แต่จริงๆผมว่าผมมาเป็น asset ให้คุณได้ง่ายมากเลยนะ ราคา5ล้านนั้นไม่ได้เยอะมากสำหรับผมผมเห็นถึงประโยชน์จริงๆว่าเราสามารถเอาไปสร้างอะไรได้เยอะ5ล้านเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองในการที่คุณจะได้งานอะไรมาอีกเต็มไปหมดเลย การที่ผมจะช่วยคุณมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมมั่นใจว่าผมทำเยอะต้องได้เยอะผมทำน้อยต้องได้น้อยแต่ในขณะเดียวกันผมไม่เอาเปรียบคุณ
ครับ
ค่ะ
อย่างคุณหนึ่งถือ 40% เนี่ยมันอาจจะทำให้การเป็นเจ้าของมันน้อยลง
แลกกับหุ้นส่วน 25% ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะ